วันนี้พินขอเอาใจรุ่นใหญ่ พาไปกินขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ตำนานกว่า 100 ปีนะคะ เป็นร้านขนมเปี๊ยะคุณกู้ เขามีขาประจำแวะเวียนมาเรื่อยๆเลย ร้านเขาเป็นเจ้าเก่าวัดญวนสะพานขาวสืบทอดมารุ่นที่ 5 แล้ว ดูสิแพคเกจจิ้งคลาสสิกมาก วันนี้พินสั่งเป็นแบบกล่องนะคะ รวมทุกไส้ 4 ชิ้น ตัวขนมเขาจะห่อกระดาษมาอย่างดีเลย แล้วก็จะมีเชือกนะคะ แต่ละสีบอกว่าไส้ไหนสีอะไรค่ะ ขนมเปี๊ยะให้มาชิ้นใหญ่หนากำลังดีเลย แป้งเปลือกด้านนอกของร้านเนี้ยจะเป็น signature ก็คือมีความแห้งแล้วก็เป็นชั้นๆเหมือนขนมเปี๊ยะนะคะ ตัวไส้ทุเรียนอะสามารถเลือกได้ว่าเป็นไข่หรือไม่ไข่ ตัวนี้เป็นไส้กิมหุ้ยนะคะ จะออกรสเค็มๆหวานๆเพราะใส่แฮมจีนลงไปด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นไส้ทุเรียนไข่นะคะ เป็นแป้งกวางตุ้งเปลือกแฉะก็คือจะเป็นแป้งขนมไหว้พระจันทร์อย่างที่พวกเราคุ้นชินกันนั่นเอง ชุดนี้เขาชื่อมั่งมีสีสุขนะคะ รสชาติอะคลาสสิกแน่นอน เรามาชิมขนมไปด้วยกันดีกว่าค่ะตัวไส้ทุเรียนเขาเหนียวนุ่มฉ่ำมาก รสหวานพอดีเลยนะคะ ตัดกับรสมันๆเค็มๆของไข่แดงอร่อยเลย ส่วนตัวโหงวยิ้งเขาจะเป็นธัญพืชกรุบๆกรอบๆรสหวานอ่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรค่ะ ส่วนตัวไส้ทุเรียนเปลือกแฉะสูตรกวางตุ้งเนี่ยก็หอมหวานฉ่ำดีค่ะ เราคิดว่าทีเด็ดคือไส้กิมหุ้ยนะ แป้งเปลือกเขาจะแห้งบางเป็นชั้นๆ ตัวไส้รสเค็มๆหวานๆหอมๆเนี่ยกินกับชาจีนร้อนๆเข้ากันดีเลยค่ะ ร้านนี้เขาเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงถึง 1 ทุ่ม อยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ 75 แยก 22 จอดรถที่หน้าร้านได้เลย หรือว่าถ้าไม่สะดวกสามารถให้ร้านจัดส่งถึงบ้านได้นะคะ